นึกภาพดูสิว่าคุณกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งแต่กลับได้เข้าถึงเทคโนโลยีการรักษาที่ล้ำสมัย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นั่นแหละคือข่าวใหญ่ที่กำลังจะทำให้คุณรู้สึกหวังดีกับระบบสุขภาพไทยมากขึ้น แต่มาดูกันว่าข่าวนี้เกี่ยวกับอะไรกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นสำหรับผู้ป่วยหลายแสนคนในประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อบัตรทอง กำลังเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง เก้า ชนิด ให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ขั้นสูงที่เรียกว่า การฉายรังสีสามมิติด้วยเครื่อง MR Linac ซึ่งจะช่วยให้การรักษามีความแม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตั้งงบประมาณไว้ถึง สิบแปด ล้านบาท เพื่อดูแลผู้ป่วยบัตรทองประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ รายต่อปี และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่อาจสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่กำลังลุ้นว่าจะมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาที่ดีกว่า นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บอร์ดสปสช.ได้เป็นประธานการประชุมสำคัญเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมบอร์ดสปสช.ครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ประชุมได้เห็นชอบข้อเสนอเกี่ยวกับบริการรังสีสามมิติแปรความเข้มด้วยเครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน พร้อมระบบภาพนำวิถีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง สามสิบ บาท บริการนี้ถือเป็นการแพทย์ขั้นสูงที่ใช้เงินจากงบบริการกรณีเฉพาะของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมทั้งสิ้น สิบแปด ล้านบาท และมอบหมายให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.จัดการเพื่อให้ผู้ป่วยในระบบบัตรทองสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักเครื่อง MR Linac มากนักลองนึกภาพง่ายๆดูสิ เครื่องนี้คือเทคโนโลยีที่รวมเอาการฉายรังสีกับการถ่ายภาพด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ เข้าด้วยกันทำให้แพทย์เห็นภาพของก้อนมะเร็งและเนื้อเยื่อรอบข้างได้อย่างชัดเจนในขณะรักษา ปัจจุบันมีเพียงโรงพยาบาลศิริราชเท่านั้นที่ให้บริการนี้ในประเทศไทย และเป็นแห่งเดียว ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ซึ่งนั่นทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือพิเศษสำหรับการรักษามะเร็ง เพราะระบบนี้ช่วยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือรูปร่างของก้อนเนื้อระหว่างการฉายรังสีได้ทันทีส่งผลให้แพทย์ปรับแผนการรักษาให้เหมาะสมได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงที่จะทำร้ายเนื้อเยื่อที่ดีข้างเคียง และเพิ่มโอกาสในการรักษาให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัย และเกิดความเห็นต่างกันทำไมถึงต้องใช้เทคโนโลยีที่แพงขนาดนี้สำหรับผู้ป่วยบางกลุ่ม และมันจะยุติธรรมกับผู้ป่วยโรคอื่นๆ ที่อาจต้องการความช่วยเหลือเช่นกันหรือไม่ แต่มาดูข้อเท็จจริงกันก่อนจากการศึกษาการใช้เครื่องนี้กับผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับ และทางเดินน้ำดีรวม ถึงมะเร็งตับอ่อนพบว่าผลการรักษาดีเยี่ยมมาก และนี่แหละคือเหตุผลที่บอร์ดสปสช.ตัดสินใจอนุมัติให้บริการนี้สำหรับผู้ป่วยบัตรทองทำให้พวกเขาได้รับการรักษาด้วยเครื่องมือล้ำสมัย โดยไม่ต้องจ่ายอะไร เลย การนำเทคโนโลยีการฉายรังสีสามมิติด้วยเครื่อง MR Linac เข้าสู่ระบบบัตรทองถือเป็นก้าวสำคัญอีกขั้นของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทำให้ประชาชนที่เป็นโรคมะเร็งได้เข้าถึงการรักษาที่ทัดเทียมกับประเทศพัฒนาแล้วนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ประธานบอร์ดสปสช.แสดงความเห็นอย่างกระตือรือร้น ในส่วนของนายแพทย์จเด็จธรรมธอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็เสริมว่าจากการติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งใช้เครื่อง MR Linac ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วพบว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับบริการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ป่วยมะเร็งถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด รายที่ได้รับการรักษาด้วยเครื่องนี้และนี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่พิสูจน์ได้ด้วยผลลัพธ์จริง สำหรับผู้ป่วยบัตรทองที่มีโรคมะเร็งที่เข้าเงื่อนไขการเข้ารับบริการด้วยเครื่อง MR Linac มีทั้งหมด เก้า ชนิดได้แก่ มะเร็งที่ศีรษะและคอ มะเร็งช่องท้อง มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งสมอง และ เก้า มะเร็งชนิดอื่นๆที่อยู่ในระยะแพร่กระจาย เป้าหมายคือรองรับผู้ป่วยมะเร็งบัตรทองที่เข้าเกณฑ์ได้ปีละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนด้วยงบ สิบแปด ล้านบาท โดยจ่ายชดเชยแบบเหมาจ่ายรายปีให้โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นสถานที่เดียวในไทยที่ให้บริการนี้ครอบคลุมบริการหลัก สาม รายการคือการถ่ายภาพด้วยเครื่องจำลองการทวนสอบตำแหน่งการฉายรังสีด้วย เอ็ม อาร์ ไอ หรือรังสีรักษาปรับตัวและการคำนวณปริมาณหรือปรับทวนสอบด้วยภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนแนวโน้มโรคมะเร็งในไทยนั้นน่าเป็นห่วง เพราะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่งแสน ราย และเนื่องจากโรคมะเร็งมักซับซ้อนต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆเท่านั้นการตัดสินใจครั้งนี้จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้รักษาได้มากขึ้นภายใต้สิทธิบัตรทองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ในขณะเดียวกันสปสช.ก็จะเน้นการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพควบคู่ไปด้วยเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยใหม่ให้ได้มากที่สุด จากมติของบอร์ดสปสช.ในวันนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาให้ผู้ป่วยได้อย่างมากภายใต้บัตรทองและเราจะเดินหน้าสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคควบคู่กับการพัฒนาวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพนายแพทย์จเด็จกล่าวสรุป แต่มาถึงจุดนี้แล้วคุณคิดอย่างไรกับการจัดสรรเงินงบประมาณเช่นนี้ มันเป็นการใช้เงินอย่างคุ้มค่าหรือว่าควรนำไปพัฒนาสุขภาพป้องกันมากกว่าและทำไมจนถึงตอนนี้ถึงมีแค่โรงพยาบาลศิริราชที่ให้บริการนี้จะเป็นการผูกขาดหรือโอกาสที่ควรขยายออกไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะอยากรู้ว่าทุกคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้